<laughs> ถามคนนะ
โอ้โห
โอ้
สาวสาวบอกภาษา
ฮะ
น้องสวยไหมคะ
ปักกิ่ง
เอา
ไหนเหรอ นี่เหรอ
วันนี้หน้าเนียนวันนี้เปลี่ยนรองพื้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวรองพื้นหมดสองขวดจะไม่เรียนได้ยังไง รอดูสิตอนบ่ายเขียวหมด
หนู หนูลงทุนหนูลงทุนมานะ
โอ้ห้องแอร์ไม่เป็นไร
หนูลงทุนซื้อรองพื้นใหม่เพื่องานนี้ค่ะ
อุ้ยอย่างนั้นอย่างเธอเหลือลงทุน
เออ
กินข้าวยังไม่ซื้อน้ำเลย ผีหลอก
โอ้
โอ้ย
ตาย
ได้ได้
อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ
บรรยากาศค่ะ
ขอกันคลิปหนา
อืมพริกนะ
คนค่อยคลิปนานแล้ว
อันนี้ตัวปอมแปม
เขาหัวหัว
ปอมแปมกับน้องเอ
น้องเบียร์
ยังก่อนน้องเบียร์น้องเบียร์
ค่ะ
เบียร์ไปไหนมันจะเหี่ยวแตกว่าต้องมาหรอกพวกนั้น
บอกว่าว่าสันว่าว่าสันว่าสิ
เดี๋ยวมันจะเหี่ยวแตก
อ๋อ
อันใส่เกือบส้นสูงเนาะอันมือแรกเนาะเบิ่งบัดนี้ตีนบวมบัดนี้โอ้
ตีนบวม
บ่สมคักแซ่
อันนี้เบียร์มาเดี๋ยวมันจะเหี่ยวแตกใส่ส่ง
อืม
ใส่ได้มือเดียวนี่ล่ะ
รองเท้าผ้าใบมันก็เท่เด้อลูกแต่ว่ามันก็เป็นทางไกล
นะ คือเปอร์เซ็นต์รองเท้าแบบ
เอา
ทางการ
เบิ่งตีนพุ่งน่ะ
โอ้
ตีนพุ่งแล้ว
ลูกเจ้ากินเงยมันเหรอ
ตีนพุ่งใส่รองเท้าส้นสูง
โอ้
ตีนลาพุ่ง
ครับเองยังครับ
ตีนพุ่ง
ตีนโป้งมาแล้ว
ดีสม
ตีนเปื่อยมาแล้วตีนผสมส่วนสูง
ซื้อเกือบมาใหม่บ่ใส่บ่สมเกือบบ่สม
ว่าต้องเกิดโอ้ยผม
แม่ก็เบิ่งหลานหลานประจำ
ผมแปมเด้อเอ้ย
แม่เบิ่งหลานอยู่ประจำ
เบอร์ประจำเป็นบ้าเขาจะว่า
สวยไหมคะ
เป็นบ้า
เป็นเป็นบ้าเลยติแม่
เป็นบ้า
เขาจะเขาจะว่าแม่เป็นบ้า
โอ้โหแม่เป็นบ้า
อ๋อว่าแม่เป็นบ้านึกว่าแม่นั่นทางช่องเพิ่นเป็นบ้า
เป็นบ้า
ตั้งแต่คนเป็นบ้าแล้วก็ได้
เออ
เออ
ได้ได้แล้ว มันเป็นบ้า
เออ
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 เป็นบ้า
ว่ามันเป็นบ้า
อันนี้แม่ก็มาอบรมนะคะ
บ้าเป็นบ้าน้ำอันอุ๋งอิ๋ง
มีช่องไปค่ะแม่
นี่จ้ะ
อ๋อช่องอะไรคะ
ช่องหยังเนี่ย
แสงจันทร์นกสีบัว
อืม
ซื่อ
แสงจันทร์
ตอนนี้แม่มีมีผู้ติดตามเท่าไหร่แล้วคะ
ๆกับบ่รู้กันเพราะว่าเฮ็ดบ่เป็นแหมถ่ายแบบ
อ๋อ
คือถ่ายถ่ายอิหยัง
โอ้ คือคือคือเมลเมลมันขึ้นมาจังซี่นะว่ามีช่องแต่ว่าบ่ทันได้เปิดเป็นทางการ
อ๋อ ยังไม่ได้เปิดเป็นช่อง
จ้ะบ่ทันได้เปิดก็คือเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดแบบว่าถ่ายเล่น
ถ่ายอยู่แม่นบ่แม่
จ้ะ
ได้ไปลงใน YouTube บ่
บ่บ่ได้ลง YouTube แบบถ่ายคือคือลงไอ้นั่นธรรมดาลงเฟซลง
อ๋อ ลงเฟซ
TikTok
นี่ถือว่านิวเลยแบบว่า
อืม
นั่นน่ะน้องก็บ่ทันมีช่อง
น้องอยู่มสี่ไหม
มาจากหนองคายม สี่
ป๊าดใช้เบิ่งกัน
มาไปเบิ่ง
เดี๋ยว
แม่อยากจะนำดาราไป
นำดารานำ
สิมา
เออนำอาจารย์เฮา
อาจารย์เรา
ฝากช่องไว้นะจ๊ะ
<laughs> จ้าจ้าจ้านำดารา
ครับ
สวัสดีครับ
เออ
มาจากไหนครับ
ครับ
น้องค่ายบ้านก็ไผ่ครับ
ฝากช่องแม่เลยครับ
เวลาไม่ส่งไป
อันนี้น้องมาจากหนองคาย
น้องคายน้อง
แล้วกี่ผู้ติดตามมันเป็นหลัก ครับผม
มันก็พันกว่า
อ้าพันกว่า
อันใด
บักหลาเฮ็ดเกี่ยวกับหยังลูก
อันใดเฟซบ่หรือว่า
ทำ YouTube เกี่ยวกับการ์ตูน
YouTube
อ๋อ นี่ไงคุณลูกคุณก็
อ๋อ
เก่งนะนี่
อืม
อืม
มันเปิดสร้างรายได้ได้ไปนำบักหลา มันเปิดได้แล้วไป ตอนนั้นมัน
เปิดได้อยู่
บักหลาคือบ่เฮ็ดต่อบัดนี้
มันเปลืองโทรศัพท์จำ
จำบ่ได้โอ๊ยเสียดายแท้
จำรหัสบ่ได้ก็เสียดายอยู่
อันนี้คือ คือมีประสบการณ์แล้ว
อีกห้านาทีนะครับ
ประสบการณ์
เราจะเริ่มโปรแกรม
เคยมีช่องแล้ว
ใครที่ยังไม่เข้าห้องประชุมหรือเพื่อนเราเข้าห้องน้ำอยู่ถ่ายรูปข้างนอก
ค่ะบัดนี้มาเรียนรู้ เพราะว่า YouTube นี่มันสิมีรายละเอียดยิบย่อยอีกเยอะ
ก็สามารถ โทรหรือแชทหา
ถ่ายติดอะไร
แล้วก็
ผิดกฎนู่นนั่นนี่เพิ่นก็สิมาบอกคันผิดกฎคือถูกปิดช่องไปเลย
มาถึงข้างในแล้วมานั่งข้างหน้าได้เลยนะครับ เก้าอี้ข้างหน้ายังว่างอยู่นะครับ
แล้วก็ปิดการมองเห็นปิดช่องปิดการสร้างรายได้แล้วแต่แดงแล้วแต่เหลือง
มันเป็นเรื่อง
แม่น
อืม
มีข้อระวังเยอะมากสมมุติว่าเราสร้างมาแล้วแบบบ่ระวังนี่
แล้ว
อันนี้เฮ็ดทีมหลังบ้านเพิ่นสิมาแนะนำว่าถ่ายอะไรไม่ได้ห้ามถ่ายหยังห้ามเฮ็ดคลิปไว้กับหยังจั่งซั้นเราก็สิแบบเสียไปเลยช่อง
อืม
คือป๋อมแป๋มเกือบแล้ว
เสียช่องไปเลยเนาะ
ตอนนั้นบ่รู้ เป็นใหม่ใหม่บ่รู้ บัดนี้เพิ่นก็เลยมาบอกเป็นข้อ ยิบย่อยว่าห้ามถ่ายอันนี้ห้ามถ่ายอันนี้จั่งซั้นช่องปิวนี่ล่ะที่มาของคำว่าช่องปลิวให้บักหล้าเก็บเอาเด้อล่ะแต่ว่าไปบ่หลุดช่องอ้ายถือว่ามีความสามารถแล้วถือว่ามีความสามารถแล้วเก่งแล้ว
โอ้ยเก่งอะเด้เนาะ
เฮ็ดการ์ตูนแบบใดลูก
แบบว่า บางครั้งก็ถ่ายรูปไว้
อ๋อ
ใส่คลิปไปบ้างแล้วก็ เล่นเกมบ้าง
ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
อ๋อสตรีมมิ่งจั่งซี้บ่ลูก โอ้เก่งเก่งเก่ง โอ๊ยไม่แน่นะอนาคตเศรษฐีนะนี่
ใช่ ๆ เพราะว่าการ เอ่อ เกี่ยวกับไอ้
การ์ตูนหรือเกม
การ์ตูนกับเกมเนี่ยสุดยอดเลยนะ
ยอดมี
มี
อยู่ได้
มีคนที่อุดรอะ
มสี่
คนที่อุดรนะ
ได้ยัง
คน
แสนกว่าเลยคนติดตาม
ค่ะ อยู่มสี่
คนติดตามแสนกว่า
มีรายได้เป็นเกือบล้านต่อเดือน
วัยรุ่น เฮ็ดเกม
อนาคตสุดยอดสุดยอดขอให้เป็น เลิศเลิศ
ย่างไปหาทางพุ่นน่ะ
ไป ไป เราก็นำไปอีก
ไปผมผมแล้ว
ไป บ่ทันได้ครบ
เนี่ย
เตรียมเครื่องเดินองตองเอ้ยผู้งามหลายมื้อนี้
มื้อนั้นอีแม่มาอีแม่มาแต่ไส
<laughs>
เอามามา
เพชรบูรณ์ แม่
เออบ่ทันได้ครบ
ที่บ่อันนี้ระยอง ลูกสาวแม่มาส่งล่ะ อีกสองเดือนแม่อีเกษียณแม่ก็เลยฟ้าวมาอันเนี้ย
ถ้าผมเรียนผมก็มักหลานผม
พยาบาลที่ว่ามื้อนั้น อันที่ว่ามื้อปิดวงแม่เอายาไปให้น้องเบียร์นั่นแม่แม่นี่ล่ะชุดแดงๆน่ะแม่ได้
ยา
ค่ะ
ทิปหนูน่ะห่านแม่เอิ้นเอาหนูติมาน่ะเพิ่นว่า
ต้องขยันค่ะ ต้องขยันอย่างเดียว
มื้อมื้อปิดวงโอ้ย
คะ
ปกติอีแม่อยู่
อิหยังเกาะค่ะ
บ่ได้เฮ็ดเลย
ก็ขายคือของคือเก่าค่ะค่ะ
บริสุทธิ์คักเปิดซิงมื้อนี้ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
ดูอย่างเดียวดูอย่างเดียวลาเอาอย่างเดียวอ้าวเบิ่งใกล้ๆก็งามคักเด้นึกว่าสิงามแต่เมื่อคืนเอามื้อเว็นก็งามเด้อ
มันได้สามสิบ
น้อง น้องอาบน้ำแล้วค่ะ
ลูก อาบน้ำลูกเจ้าอาบน้ำมื้อนี้ลูก
อาบน้ำแล้ว
อาบ
เจ้า
ค่ะลูก
น้ำนะ
อาบน้ำ
สะใภ้ค่ะ ลูกสะใภ้
คักคักควักเพิ่นเอาอันเอาติ๊บหน้าฮ้านหนูติว่าซั่นเฮ็ดงงๆอยู่
<laughs> ค่ะ เออค่ะๆ
สุดแดงใจวายมื้อนั้น
น้องน้องจะเสียง
จ้ะ
ปรับเสียงตามนี่แม่นบ่ เสียงเสียงตามที่หมอบอกแม่นบ่เออเว้า
อันใดนะจ๊ะ แม่นปรับเสียงเว้าสูง
ดีแล้ว save save ไปก่อนลูก
แบบให้มันเบาเซฟ
save ไปก่อน
ถ้าเราเว้าต่ำมันจะไปกดกล่องเสียง
ตะเบ่งบ่ได้ตะเบ่งบ่ได้
แม่น
เออ แม่ก็หัว เกิดมาแม่หัว หัวแต่เคยเห็นนี่แหละโรค โรคอันเนี้ยแบบ
ไม่ไม่ไม่คนที่ใช้เสียงเยอะๆเขาจะเป็น
มัน มัน แม่นบ่คะอ๋อมันเป็นธรรมชาติเหรอคะอ๋อ
เขาจะเป็นโดยธรรมชาติอยู่แล้ว เพราะงั้นเขาจะต้องน้ำอุ่นอะไรอย่างเงี้ยมะนาวอย่างเงี้ยเป็นประจำ
อ๋อ อ๋อค่ะ
คือนักร้องส่วนมากก็จะเป็น
แม่นเป็นอยู่แล้วเพราะเขาใช้เสียงเยอะ
นักร้องส่วนมากเป็นแม่นบ่อ๋อ
จ้ะ
เนาะ
อืมจ้ะจ้ะคิดฮอดคิดฮอดคิดฮอดคิดถึงฮักคือเก่า
ค่ะ ไปแล้ว น้องไปแล้วค่ะ
โอ้ยผมบอกตัดบอแซงแล้วผมร่วงหมดเลย
ลงเพียว ๆโลด
วันนั้นน้องเบียร์เพิ่นไข้ก็เลยเอายาไปให้เพิ่นน้องเบียร์อันพ่อใหญ่การใส่
ฮะ
หอบยามาฝากบางเราไอหลายๆน่ะ
มัน มันกะ
หอบยามาฝากเรา
จังซี่ได้แบบ
เราก็ถ่ายเด็ดอยู่ ฮะ เออ ข้อยอยากถ่าย ข้อยอยาก
ไปยังลูก
บ่ไปไป
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีพี่น้องทุกคน
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว มาแล้ว
ที่มาร่วมงานร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
เออ คุณ คุณ
ไปไหน
และในลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญ ดรศักดิ์ชัย เจริญสิริธรกุล คณบดี
อุ๊ย
วิทยาลัยบัณฑิต ศึกษาการจัดการ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
ดีแล้ว
ฮะ
หรือ
ใส่เสื้อ
เอ็ม บี เค เค ยู
เกิดใจ
เชิญกล่าวเปิดงานครับ
ตามให้เรายังบ่ทันได้อั่นเห็นหนูจักเทื่อ
โอเคครับ ผม จะใช้เวลาไม่นานครับนิดเดียวเข้าใจว่าทุกท่านคงจะรอบอสโจนะครับก็ เรื่องแรกเลยก็ขออนุญาต ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่ตรงนี้คือวิทยาลัยบัณฑิตศึกษาการจัดการนะครับจริงๆเราเรียก
จ้ะ มีช่องอื่นอีกบ่
เราเรียก หน่วยงานตรงนี้คือ เอ็ม บี เอ เค เค ยู นะครับจริงๆตัววิทยาลัยเองเนี่ยสอนหลักสูตรให้กับ
อันถ้าแม่เปิดแม่สิเปิดแม่ใหญ่ใหม่ธนิดาเด้อ
นักธุรกิจนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จริงๆเราอยู่ตรงนี้มานาน
ธนิดา
สามสิบสามสิบปีแล้วนะครับ
แต่เฟซก่อนก็ได้ลูก
แต่ว่าก็เชื่อได้ว่าบางท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับเรามากนะเพราะเนื่องจากอยู่ในมหาวิทยาลัยแล้วก็
เฟซบุ๊กแม่ใหญ่ใหม่ธนิดา
เข้าใจว่าวันนี้มีใครเคยมาที่นี่เป็นครั้งแรก มีไหมขอดูมือนะเป็นครั้งแรกนะครับเข้าใจว่าอย่างนั้นครับอันนี้มาเพราะบอสโจเท่านั้นเลยครับ
เออที่เปิดช่อง YouTube ก็สิเปิดนี่ล่ะเอาก็แลกกัน
ก็ เพราะฉะนั้นอย่างแรกอย่างแรกก็อยากจะขออนุญาตยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับก็ผมหวังว่าสถานที่คงจะสะดวกสบายสำหรับทุกท่านได้นะครับแล้วก็จริงๆนอกจากตรงบริเวณที่จะจอดรถได้บ้างก็มีอาคารจอดรถอยู่นะครับ
เปิดมื้อนี้ล่ะ จ้ะ
อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะต้องขอบคุณบอสโจนะครับ